สิบเก้าครับจากชัยปราการเชียงใหม่ครับ รายนี้โด่งดังตอนที่มีกระแสดราม่า
เอานะครับชนะชัยกรพอหลักบุญที่จังหวัดมหาสารคามแพ้น็อก เก่งเกียงไกรนะครับสิงห์มาวินและล่าสุดนะครับชนะคะแนนแบมมอสสอสละชีพที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศพิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ
อ่ะ เป็นคู่ที่สิบในรายการนะครับ พูดง่ายๆมุมแดงนี่หลานชายซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินนะครับ
สวัสดีครับพี่หลวง พรหมศักดิ์คู่รองสุดท้ายครับ
นี่น่าจะอยู่กับเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเป็นเพื่อนกันนักตะกร้อทีมชาติเหมือนกันนะครับเจ้าบ่าวนะครับ อ่ะไปบนเวทีครับเติมหน่อยครับต้องเติมหน่อย
ยกที่สองนะครับยกที่สองนะครับ
แฟนๆรอเชียร์อยู่ครับ พันดิตลูกเจ้าแม่สายวารีใต้สายโหดนะครับพี่เลี้ยงอยู่หลังมุมแดงครับ
โอมอยากดูพี่จัดให้เลยโอมไม่ได้มาเดี๋ยวพี่จัดให้เลย
เด็กพัทลุงเหมือนกันครับอยู่ในสตาฟของ ซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินหรือว่าซุปเปอร์บอลลูกเจ้าแม่สายวารี
อาจจะห่างหน่อยนะครับเพราะว่ายืนไม่ได้นะข้างหลังคนเต็มนะครับ
ส่วนน้ำเงินนั้นทีเด็ดเก้าสิบเก้ามา full team เลยครับเอาละครับ
ข้างหลังคนคนดูนะไปยืนบังเขาเดี๋ยวเขาด่าเอาครับ
เดี๋ยวดูครับเครื่องยังไม่ร้อนครับ ต้องเจ็บก่อนครับต้องเจ็บก่อนครับมวยไทยบนเวที
คู่นี้คิดว่าจะสนุกนะครับก็เลยไลฟ์ให้ดูก่อนนะครับ
ถ้ามันเจ็บแล้วจะออกรสชาติครับอ่าซ้ายหน้า
เพราะว่าเพชรภูผาประเภท
ขวาคืน
บูนะครับบู
แต่บรรยากาศเป็นใจครับ ลมฟ้าอากาศดีเหลือเกินครับ วัดใจดูครับใครออกก่อนครับ พัทลุงหรือเชียงใหม่ แน่นอนครับเด็กใต้เข้มๆครับเชียงใหม่ขาวๆชอบขาวหรือดำคุณประสิทธิ์ อ่า ค่อยๆขยับเข้าไปครับทางด้านของเหนือเพชร
ช่วยกันแชร์ไปนะครับ
อ่า
ขอยอดคนดูห้าสิบนะครับ
โอ้ยนะครับเบรกด้วยแข้งซ้ายหน้ามาครับทางด้านของเพชรภูผาศอกซ้ายหน้าครับอย่ากระพริบตาครับถึงแม้ว่าจะไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับ เหนือเพชรศอกซ้ายหน้าอันตรายมากๆครับส่งสัญญาณเตือนแล้วคุณเจกี้
เกมกำลังสนุกเลยทีเดียวครับ เพชรภูผาตั้งรับอยู่ซ้ายหน้าดี
ยกที่สามนะครับ
คู่เมื่อกี้ก็
อ่ะดูยกนี้ครับจะสร้างสรรค์อย่างไรครับ
คอปเตอร์นะครับคอปเตอร์สอสมหมายนะครับก็ตะคริวขึ้นนะครับ
แก้เกมแก้คนอย่างไรครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย
แพ้น็อกให้กับแสนซนเอราวัณไปในยกที่สองครับ
มวยไทยต้นตำรับห้ายกนวมเต็มนะครับมงคลผ้าประเกียรติไหว้ครูตีกองสดๆครับเอาละครับ
คู่นี้ก็มุมแดงเพชรภูผานะครับน้ำเงินเหนือเพชร
เอาหัวไปเรียบร้อยแล้วครับสองยก ยกที่สาม ครึ่งทางครับ
ขอยอดคนดูห้าสิบคนนะครับยืนพื้นไว้นะครับจะได้ถ่ายต่อไปนะครับ
พัทลุงนี่สงขลาครับแต่ว่าเชียงใหม่มันมาไกลครับ
อ่ะนี่ถือว่าเป็นมวยระดับมวยเอกนะครับของวงการมวยเมืองไทยเลยทีเดียวเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้านะครับนี่ต่อยคู่เอกเวทีมาตรฐานมาแล้วนะครับแม่ชกทุกไฟนี่ดีเดือดเลยทีเดียวเอา
ฤทธิเดชอีกน่าจะอีกสองคู่ครับ
ทางด้านของ ซุปเปอร์บอลนี่ก็ปะทะวันลุมพินีมาเช่นกัน เห็นไหมครับออกหน้าตู้ออกหน้าจอตู้นี่ไม่ต่ำกว่าสามสี่ช่องแล้วนะครับเพชรภูผาดีลาชั้นเชิงครับซ้าย ซ้ายครับ จังหวะไล่แขน
ก็ถ่ายไปจนกว่าแบตจะหมดครับก็
ล็อกใน แต่เกมนี่จะขึ้นเขาแล้วครับยังตีไม่ได้
ไปก็จะเป็นฉลามขาวกับสิงห์โดมทองนะครับ
ยังทันกันอยู่ครับ
ก็ถ้าแบตไม่หมดก็จะถ่ายไปจนหมดแล้วครับ
ยังทันกันอยู่ครับ แข้งขวาอีกครั้งหนึ่งทางด้านของเพชรภูผาครับจากควนขนุนพัทลุง
ครับผม ก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับ ก็น่าจะถ่ายได้อีกสักชั่วโมงกว่าๆครับแบต
เดี๋ยวดูนะครับ สายหน้าติดบัง เนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นมวยเวทใหญ่ๆแต่ว่าไม่จืดนะครับคุณเจชา
อ่ะยังเก็บอาวุธได้นะครับทางด้านเหนือเพชร โอ้ยเดินจิ้มเลยครับ เดินจิ้มเอาซ้ายดื้อๆขวาไปทีหนึ่ง
ยกที่สามนะครับ แดงเพชรภูผาน้ำเงินเหนือเพชรนะครับ
แม่ชุดนี้สวยครับเอาแล้วครับ
ตอนนี้เหนือเพชรได้เปรียบอยู่นะครับ
เด็กเฮียเริ่มมาแล้ว ดิสเบรกอีกทีหนึ่ง เพชรภูผาว่ายังไงครับ เครื่องยังไม่ร้อนหรือยังไงครับต้องโดนทุบแบบกระท้อนก่อนครับ กระท้อนยิ่งทุบยิ่งหวานครับอ่าสไตล์นี้อยู่แล้วครับเพชรภูผา ประเภทเครื่องดีเซลครับคุณเมื่อกี้
อ่ะเด็กใต้ใจเต็มนะครับลุยเลยเพชรภูผานะครับแม่ประสบการณ์ของเหนือเพชรนี่เก๋านะครับมีจังหวะบังโต้คืนสวยงาม
ตอนนี้บรรยากาศเหนือเพชรยังได้เปรียบอยู่นะครับยังดูเหนือเพชรได้เปรียบอยู่นะครับ
แข้งซ้ายหน้าทีอีกทีครับ แม่ต้องเต็มร้อยนะครับตอนนี้ภูผาเพชรภูผาครับเตะขวาเข้าไปลงมาประตูไม่ดีกลับไป
แต่เพชรภูผากำลังแรงขึ้นมาครับ
แม่กระชากยังตีไม่ได้ครับ
แสนโซนต่อยไปแล้วครับแสนโซนชนะน็อกยกที่สองนะครับเพราะว่า
เข้าไปยังไม่ได้ตีนะครับเพชรภูผา
คอปเตอร์เป็นตะคริวครับ
อ่าแยกออกมาครับช่วงท้ายๆปลายยกที่สามครับ
คอปเตอร์ตะคริวขึ้นยกที่สองครับ
เริ่มมาแล้วนะครับแข้งขวาทางด้านของเพชรภูผาคืนไม่คืนครับเหนือเพชรคืนไม่คืนครับอ่า เอาแล้วครับ ไม่มีแล้วนะครับฉาบฉวยสวยงามไม่มีแล้วครับเอาแล้วครับช่วงท้ายๆมาคิดเหมือนกันออกพร้อมกันครับแข้งซ้ายเหนือเพชร
ฟังเสียงภาคพี่แจ๊คเลยครับไม่เป็นไรครับ
เอาแล้วครับจัดว่าเด็ดหรือเปล่าคุณชาย
อ่ะมาดูมาแล้วนะครับ
ผมบอกบรรยากาศอย่างเดียวดีกว่าครับน้องกฐิน
ได้เวลาสยายปีกแล้วอ่ะ จัดให้เต็มครับ ให้สมกับความตั้งใจของสมาคมกีฬามวยอาชีพครับ
ไม่มีถ่ายทอดอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่า
อาชีพภาคใต้แม่หมดยกเสียก่อนครับพักก่อนพักก่อนครับ
ท่านสุพิษต้องการให้คนมาดูที่เวทีเยอะๆนะครับ อยากให้คนพื้นที่มาดู
สมมวยไทยของครูกบคนกดของเรานะครับคณะกรรมการของสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้
อ่ะพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง ยากันฟันต้องสวมนะครับอยู่ในกฎกติกาครับรักษาพรบกีฬามวยไว้ครับภายใต้กฎหมายที่เราต้องอนุรักษ์รักษาครับต่อยอดกันไปครับยกที่สี่ ไปกันต่อครับ
ยกที่สี่แล้วนะครับ
เริ่มจะเห็นอะไรบ้างแล้วครับเห็นน้ำเห็นเนื้อครับสามยก
แดงเพชรภูผานะครับน้ำเงินเหนือเพชรนะครับ
เป็นเขตอันตรายนะครับอันสามอันสี่อันห้าอ่า
เพชรภูผานี่จะแรงปลายนะครับเป็นมวยที่แรงปลายนะครับก็ดูว่ายกสี่จะเร่งได้ไหม
เปิดเกม นะครับถ้าได้นับนี่เสียสองแต้มมา โดนนับยกเดียวกันสองครั้งนี่เสียเจ็ดแต้มนะครับ ตามนี้นะครับกฎกติกามวยไทยแต่ว่ายกเดียวสามนับนี่จบเลยครับคุณเห็น
มวยแก้มือเยอะก็เป็นมวยที่แก้มือแล้วชกสนุกนะครับ
อ่า
ขึ้นมาไม่ห่างนะครับ
เปิดเข้าไปครับแข้งขวา
ถ้าชกกันแก้มือ
เอาแล้วครับเสริมศอกแล้วครับทางด้านของเหนือเพชร
บ่อยๆแสดงว่าเขาชกกันสนุกนะครับ ถ้าห่างเขาคงไม่ได้แก้มือกันบ่อยๆนะครับ
อ่า ค่อยๆขยับนะครับกระชับพื้นที่ทางด้านของเพชรภูผาอุ้ย
เพชรภูผาแรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะแรงมาเรื่อยๆแล้ว
ศอกซ้ายหน้าครับ เสียวไส้เลยครับ ยืนใกล้ๆครับระยะประชิดพิษสงก็บอกว่ารอบตัวครับบอกแล้วครับวงในตั้งแขนเอาไว้ ตั้งแขนเอาไว้เข่าขวายัดแล้วคาโอ้โห ถึงพริกถึงขิงถึงข่าถึงตะไคร้นะครับคุณเบกกี้
วันนี้ผมดูเหนือเพชรโชคดีกว่าปกตินะครับเหนือเพชรวันนี้จะมาเป็น
แม่ทีมเยือนนี่มามาไกลก็ต้องมาถึงงานนะครับ
มวยตั้งรับนิ่งนะครับโต้เม็ดใหญ่ๆนะ
แม่ซ้ายหน้าทีขวาหน้าที
ส่วนเพชรภูผาก็พยายามจะเดินเข้าทำก็ยังไม่ได้จังหวะฉายนะครับ
ตอนนี้เพชรภูผานะครับ แต่กำลังจะหลงเหลี่ยมนะครับเอาเพชรภูผานะครับตีงาน อ่าทางด้านของกิตติว่าไงกิตติบุกสั่งบุกเลย
ราคาผมไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่เขาเล่นกันไม่เหมือนบ้านเรานะครับ
แม่จังหวะเหลี่ยมครับ เหนือเพชร แม่ทีทีหลุดสามร้อยองศา
การต่อรองไม่เหมือนบ้านเรานะครับ แต่เหนือเพชรเป็นต่อแน่ครับ
อ้าวครับพละกำลังกับฝีมือครับ ไอคิวมันสมองนั้นอยู่ที่เหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าพละกำลังอยู่ที่รุ่นน้องครับ ขึ้นมาทาบชั้น ผ่านไม่ผ่านครับมาครับใส่เต็มแล้ว
วันนี้เหนือเพชรโชคดีมากนะครับโต้ทุกช็อตครับ
ใส่เต็มแล้วครับทั้งคู่ ชอบแบบไหนครับ ชอบแบบไหนครับแฟนๆ
เอาละครับใส่กันซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยครับตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับ ดอกต่อดอกทีต่อทีเลยครับนาทีนี้ครับ
บรรยากาศที่มุมเหนือเพชรดีครับดีครับบรรยากาศที่มุมเหนือเพชรดีมากครับ
ยกที่สี่ครับ ขยับเดินต่อครับเพชรภูผาทีไว้ครับเหนือเพชรอ่าเนี่ยครับ
กลายเป็นมวยเหนือชั้นไปเลยครับเหนือเพชรวันนี้
โอ้โห ตื่นเต้นระทึกร้าวใจเลยครับ เนี่ยครับแข้งซ้ายเพชรภูผาขึ้นด้วยขวาครับเหนือเพชร
นอกในชัยยาครับเหนือเพชรถ้าภาษามวยเขาเรียกนะครับเพราะว่า
อ่าแล้วจังหวะนี้ดึงได้สวยครับ
ต้องปรับต้องปรับเกมนะครับตอนนี้เพชรภูผาไอ้ขวาครับโอ้โหโดนเต็มๆเอาคืน
คุมสถานการณ์ได้เกือบหมดแล้วครับ อ้าวแรงมาอีกแล้ว
มากลับมาโต้เตะซ้ายต่อยซ้ายครับเหนือเพชรมาเกมแรกเดือดนะครับ
อ่ามันต้องอย่างนี้ครับ สะใจพระเดชพระคุณเจ้าครับ อ่าสะใจก็อิหมัมด้วยครับไม่ใช่เฉพาะพระเดชพระคุณเจ้าครับ
โอ้โหชุดนี้เข้าโกไปเลยครับ
พี่น้องชาวมุสลิมก็ชอบมวยไทยเยอะนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันพลิกล็อกครับ
โอมไม่ได้ไปนะครับโอมก็ดูถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
มีหน้าที่ลุ้นให้มวยสนุกครับ
โอมก็ดูผมไลฟ์อยู่นะครับ
ใส่ให้เต็มที่ครับทั้งคู่เป็นน้องรักของผู้บรรยายเท่านั้นครับแม่
โอ้
นี่เหนือเพชร
โห
โดนถีบแล้วลื่นครับ
เป็นพระเอกเลยครับ
หลุดเลยครับ อ่าหลุดไม่ได้หลวมไม่ได้ครับอ่าออกได้ต้องออกนะครับสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ขับเคลื่อนได้แล้วอุ้ยศอกซ้ายขวามาแบบพร้อมกันเลยคุณเจชาติ
อ่า
หมดยกที่สี่นะครับ
ไม่มีสมาคมกีฬามวยที่ภาคใต้ไม่ได้ดูครับแบบนี้ครับ
ถ้าเป็นภาษามวยก็บอกว่าเหนือเพชรต่อแพง
เหนือเพชร
นี่ครับ
คำหน้าเลยครับว่าแตกหรือเปล่ายังไม่แตกนะครับเพชรภูผา
ไอคิวมันสมองสุดยอดครับเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าแต่ว่าเพชรภูผาโอ
โดน้ทีมหงายท้องไปอีก
ย มอนยันหลักครับ
เหนือเพชรโชคดีมากครับวันนี้
หลวงพ่อยันครับลูกนี้ครับ
เหนือเพชรโชคดีมากๆเลยครับ
ยันหงายตึงเลยครับ อ่าครับเพชรไม่สิ้นเสียงระฆังนี้สู้อยู่แล้วนะครับเด็กคนนี้ ดูลูกถีบครับถีบยาวๆครับถีบเท้าหน้าถีบเท้าหลังนะครับกีฬาชนิดเดียวครับ ซัดกันถึงเลือดตกยางออกสุดท้ายหอมแก้มกันก้มกราบกันครับ
ทางด้านตะวันสุรชาติไปสมุทรครับรวมคะแนนแล้วก็ชูมือกับทางด้านของ
คู่นี้เหนือเพชรชนะนะครับ
เหนือเพชร